มันฮาเลมดีเดี๋ยวไอ้เหี้ย
โอเค ขึ้น stream แล้ว
โอเค
อ่า
แล้วกูพูดคำว่านิกไม่ได้แล้วใช่ไหม
ก็ลองดูว่ามันจะบินเมื่อไหร่
ได้ได้พูดดิ
มันก็บินปุ๊บ
สุด
ปุ๊บไปเลยอะ
มีตัวเนี้ย
ถ้ามึงได้ทำคลิปบ้างเนี่ยใน KenTAa ไม่งั้นมันจะไม่มีไอ้ไอ้ช่องหน้าแรก
ตัดไม่เป็น
ไม่ได้ลงคลิปสักคลิปยัง
กดไลค์ได้เลยปะ
ลงไปแล้วทำไปแล้ว
แอป
แต่มันก็มันก็ไม่เห็นมีอะไรประโยชน์
นี่ไปไหน
มันต้องน่าจะเป็นคลิปที่แบบได้การยืนยันหรือมีคนดูก็ไม่แน่ใจ
ทำอะไรต่ออ่ะ
ไม่บอก
เอ้า
ทำปกไงปกลงเสร็จก็ไลฟ์
แปะแค่นี้ไม่ได้หรอไม่อยากทำปกอ่ะ
ไหนวะ ไอ้เหี้ยนิกมันไปไหนเนี่ยกูก็เล่นอยู่ดูให้ไม่ได้ อุ้ย
อย่างมากสุดมีตัวละครที่ตัด พี เอ็น จี พื้นหลังออกไปอยู่ตัวหนึ่งหลายตัวอยู่ อุ๊ย ช่วงนี้ ไอ้นี่ บ้านเราเขาเปิดวอลกัน ปกติมันจะมียุคที่แมวตีกันใช่ปะอันนี้เป็นยุคของหมาละ อุ๊ย มีรูปเนี้ย ตัดแล้วก็มีโลโก้ช่องนี้โลโก้มั้ง แมวกล่อง นิกมันไปไหนอ่ะ
กูกระชาก
อุ๊ย อยู่กันมาแล้ว
ไหนว่าทำปกอะไรวะ
อ่ะ อืม
ไหนวะปกอะไรวะ
อยู่บาสสิ
นี่มันบอกว่าให้เอารูปวาโลมาแล้วก็แปะแค่นี้ ไม่แปะโลโก้ก็ได้
อะ ไม่แปะโลโก้แล้วเขาจะได้ไงเราเป็นใครอ่ะ
แป๊บนึง กูหาแอปวาดรูปก่อน
เชื่อนิกอย่าเชื่อไอ้นิกเฟส จริงไหม
แต่ได้
นี่กูโอ้ให้ KenTAa นี่โอ้โหคนดูเป็นล้าน
อะไรนะ
ไฟล์ปกมันขนาด
เออ
ปก
เท่าไหร่นะมันบอกว่าให้เอารูปวาโลมาแล้วก็แปะแค่นี้
สิบหกต่ออะไรนะลืมแล้วเอ้ยสิบหกต่อเก้า
ไม่แปะโลโก้ก็ได้
อะ ไม่แปะโลโก้แล้วเขาจะได้ไงเราเป็นใครอ่ะ
เป็นพิกเซลหรือเป็นเซนหรือเป็นอินนะหน่วยแอปวาดรูป
กูหา
เชื่อนิกอย่าเชื่อ
ก่อน
รีเมค นี่กูให้ KenTAa นี้โหคนดูเป็นล้าน
อะไรนะ
ไอปกมันขนาดเท่าไหร่นะ
ไอวินเดอร์บาร์มึงมึงยิงไม่ได้มึงวิ่งดิเฮียมึงแทงเลย
ให้เอารูปวาโลมาแล้วแปะ
สิบหกต่ออะไรนะลืมละเอ้ยสิบหกต่อเก้า
แปะโลได้
อะ ไม่แปะโลโก้แล้วเขาจะได้ไงใครอะ
เป็นพิกเซลหรือเป็นเซนหรือเป็นอินนะหน่วยแอปวาดรูปไปก่อน แป๊บนึงนะ
อีเนส
ไม่อยากกลับบ้าน ได้เวลา
นี่กู ให้ KenTAa นี้โหคนดูเป็นล้าน
อะไรนะ
คลิปก็ไม่ลงแม่งคนดูคิดถึงตายมึงยิงไม่ได้มึงวิ่ง